<laughs> มาไว้มาไว้มา
ไม่ไม่กลับไม่ได้
ไว้มาไว้มา ถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้โหตื่นแล้วเนี่ย
<laughs> เปล่าหรอกพี่อัดวิดีโอ
เอา
<laughs> ชอบกีฬามันๆ เฮ้ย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 เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นหงายท้องเลย
มาตอนนั้นถ่ายให้พี่
<coughs> เปียกไหม
ถ่ายวิดีโออ่ะ
เปียกไหม
ไปไปแคปอ่ะ เอาพี่ไม่ไปถ่ายเลย
ระวังหล่นนะ
ไม่ไม่หล่น เนี่ยครับกำลังลงไปครับ หนาวไหม อย่างหนาวอ่ะ เงอ ไปแล้วครับ โบกมือด้วยโบกมือด้วยโบกมือด้วย โบกมือด้วย นี่ครับนี่ครับ ปีนดิปีนดิ ดึงขึ้นดิ ดึงขึ้นดึงขึ้น <laughs> อันนี้ครับกำลังจับปลาอยู่ครับนี่ปลาตัวใหญ่มากครับ มาแล้ว มามาช่วยดึงมา <laughs> หล่นลงไปตุ้ม ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับหนาวไหมครับ
ไม่ได้วอร์มเลย
เย็นไหมครับ
ตึง
เย็นไหมครับ
หรือว่านะ
เย็นไหมครับ เย็นไหม
ตกใจ
หนาวตกใจ นี่คนเยอะแยะเลย